ฮัลโหลก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม Bleach Brave Souls คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิว ซาเอลอพอลโลนะครับก็เป็นร่างพิเศษนะครับที่เป็น ตู้นิยายอ่ะก็จะเป็นการออกแบบใหม่นะครับสำหรับซาเอลอพอลโลร่างนี้ ตอนนี้มีตู้ให้เปิดอยู่นะครับ เป็นตู้เดียวกับสตาร์กเลย แต่ว่า อ่ะตัวเด่นๆอาจจะเป็นสตาร์กนะครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ดีนะครับ ใช้ลงหอได้ แล้วก็เป็นตัวที่มีความสามารถพิเศษที่มีแค่ ห้า ตัวในเกมณตอนนี้นะครับอ่ะ โอเคมาดูกันที่ความสามารถต่างๆเขานะครับ นี่เลย อ่ะก็จะเป็น เอสปาดากับอลันคานะครับสำหรับสังกัดเขาเลือดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบแปด นะครับ แล้วก็โจมตีปกตินะครับ หกร้อยสามสิบแปด ค่า defense สามร้อยห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ค่าโฟกัส สามร้อยห้าสิบเอ็ด ค่า เอส พี อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก อ่ะเพราะว่าตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ ก็ เอส พี จะอยู่ประมาณนี้นะครับ Killer ยมทูตนะครับอ่ะแล้วก็มี skill link เป็นลด cooldown สำหรับตัวนี้นะครับอ่ะทีเด็ดของเขาจะอยู่ที่ ulti นะครับ ก็จะเป็นสายโจมตีระยะไกลทุก skill มีติดพิษนะครับ แล้วก็มี ulti ก็คือ สามารถ ใส่ buff นะครับ ที่จะทำให้เพื่อนในทีมตายเกิดได้หนึ่งครั้งอ่ะแล้วก็จะมี ability ตามนี้นะครับ ก็คือเพิ่มความเสียหายของธาตุโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายท่าไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีต้านสถานะพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเพิ่มขอบเขตของ skill อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ skill ที่สองของเขานี่ก็จะ เป็นทีเด็ดเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเพิ่ม hit skill นะครับ มีเพิ่มระยะเวลาติดสถานะด้วย สอง วินะครับ แล้วก็มีเพิ่มก้าวพริบตานะครับ หลบฉุกเฉินอีกหนึ่งครั้งอ่ะ สำหรับตัวนี้อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราพามาดูกันก่อนนะครับว่าของสวมใส่ใส่อะไร สำหรับตัวนี้นะครับ ผมใส่ของไปให้ค่อนข้างที่จะสุดเลย แต่ว่าออฟอาจจะยังไม่สุดนะครับ นี่เครื่องประดับนะครับอ่าชิ้นแรกถ้าเรามีก็จัดไปครับผม เป็น ถ้วยนะครับผม ถ้วยชาของอลันคานะ มันจะเพิ่ม เอส พี หรือว่าพลังวิญญาณเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออฟลองถ้าเราใส่เป็นพลังวิญญาณได้ก็ใส่นะครับ แล้วก็เม็ดยา เม็ดยาชูกำลังอันนี้นะครับ ก็ถ้าเรา เลือกใส่นะครับ ผมแนะนำเป็น ออฟลองนะครับสำหรับออฟลองเป็นเลือดอ่า top หรือว่า cri top หรือว่าเป็น เอส พี ก็ได้นะครับอ่ามันจะทำให้เรา ใช้ skill ได้แรงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เก้าอี้เอสปาด้าอ่าอันนี้ต้องมีนะ เพราะว่าตัวนี้เขาไม่มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่มี ability ที่เพิ่มความเสียหายของ skill เลย เราก็ใส่เพิ่มไปนะ เพราะว่าพอ เอส พี สูงเนี่ย เราใช้ skill แรงแล้ว พอเราใส่ไอ้ เก้าอี้เอสปาด้าไปเนี่ย มันก็จะเพิ่มความแรงไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะทำให้ damage ค่อนข้างที่จะโดดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ของผมก็จะเป็นออฟพลังกดดันวิญญาณนะ ตัวลิงก์ ก็จะเป็นลด cooldown หมดเลย ผมก็จะใส่เป็น อิคาคุส้มนะครับ แล้วก็อิโนเอะตัวเก่าที่มีฟื้นฟูตอนเข้า field นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ลด cooldown ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็เป็นสายฟาร์มนะครับ แล้วก็มีลด cooldown อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่า ตัวนี้ น่าจะน้ำหอมไหมนะครับสำหรับใครที่ ใครที่ไม่มีป้าอุโนะฮนะตัวกิจกรรมตัวนี้นะครับ เป็นตัวพิเศษอ่ะ ที่เขาจะมียกเลิกการ์ดนะครับนี่ ก็ใครที่มีตัวนี้ก็ปั้นตัวนี้นะครับ หรือว่า ใครที่มี ตัวนี้นะครับ อ่าคิริโอถ้าเรามีคิริโอเราก็สามารถปั้นคิริโอได้แต่คิริโอจะเป็นสายโจมตีปกตินะครับ แต่ว่าเป็นสายตีไกลสีส้มที่ killer เดียวกัน อยู่ที่เราจะเลือกปั้นนะครับ หรือว่า อ่ะตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น killer ยมทูตเหมือนกัน ตีไกลเหมือนกัน แต่ก็อาจจะแตกต่างกันหน่อยนะครับ ซึ่ง ไอ้เจ้าไซเอลพอลโลเนี่ยที่ผมปั้นมาอ่ะผมจะบอกข้อดีนะครับ ที่ผมปั้นมาก็คือเป็นสายโจมตีระยะไกลที่ตีเร็วนะครับ ตีเร็วมากๆเลย แล้วก็มี skill ชุบให้ทีม อ่ะ มันก็ค่อนข้างจะพิเศษตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นเอสปาด้าที่เอาไว้ใช้ลงหอด้วยอ่ะตัวนี้นะครับ มันเป็นเอสปาด้า ที่เป็น killer ยมทูตนะครับ นี่ ซึ่งมันมีน้อยครับผมมันมีแค่นี้ แล้วก็ผมก็มีแค่นี้ด้วยที่เปิดได้มานะครับ ก็เลยปั้นไว้เอาไว้ไปลงหอนะครับ หอยี่สิบห้าชั้นอ่ะ โอเค ทีนี้อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น quest จุติ อ่ะสีม่วงนะครับ นี่เลยเข็มปัจจิ อ่าเป็นอรันคาอีกนะครับ โอเค เป็นยมทูตนะครับ นี่เลย ก็ตัวนี้จะไม่มียกเลิกการ์ดนะครับ จะ มีข้อเสียตรงนี้จุดเดียว แต่ว่า เขาก็ยังเก่งอยู่นะ เพราะว่าใช้ skill มันก็เบรกการ์ดไปในตัว อ่าดูกันที่โจมตีโจมตีปกตินะครับ สังเกตว่าเร็วนะครับ อ่า ไม่ติดพิษด้วย ปกติไอตัวมุดดินมามันจะตีเราติดพิษนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ติด อ่ะ มาดูกันที่ skill หนึ่งนะครับ เป็นการยิงเซโร่ไปด้านหน้า skill ที่สองนะครับ อันนี้เป็น skill ทีเด็ดของเขานะครับ อีกหนึ่ง skill เลย อ่ะ นี่ครับผม เป็น vortex นะ รวบศัตรูแล้วก็ผลักไปด้านหลัง skill ที่สาม ทางหน้าจอนะครับ อ่ะ เป็นผมว่า skill เขาสวยนะ ดูอลังการนะครับสำหรับไซเอลพอลโลเนี่ย อ่า มีฟื้นฟูตอนเข้า field ด้วยนะครับ ก็ผมใส่อิโนเอะมานะ อ่ะ รวบศัตรูนะครับ นี่เลย ค่อนข้างแรงเลยนะเมื่อกี้นี้ อ่านี่ นี่นะครับ นี่ตีเร็ว แล้วก็ ก็ถือว่าแรงอยู่นะสำหรับการตีปกติของเขาเนี่ย อ่ามาดูกันที่ ulti นะครับ
これが完璧な生命だ。ラビーダ・フォルニカラス。
ค่อนข้างที่จะดูจิตจิตนะซาเอลพอลโลเนี่ยก็พอๆกับมายุรินะครับสายเดียวกันสำหรับสองคนนั้น อ่ะนี่ รวบรวบมอนแล้วก็ knockback ไปข้างหลังอ่ะ ซึ่งมันค่อนข้างสำคัญในการลงหอนะครับถ้าเป็นชั้นบอสเนี่ยหรือว่า เป็นชั้นที่มอนเกิดมาเป็นกลุ่มเนี่ยจะทำให้เราเคลียร์มอนได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะก็อาจจะ combo เป็นอ่ะเดี๋ยวผมจะ combo ให้ดูนะครับ อ่ะ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งอ่ะยิงไป ทำให้เราปิดมอนได้เร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับทางแคบๆ skill สอง skill หนึ่งอ่ะจบนะครับ ตีเร็วนะเป็นตัวที่ตีเร็ว
これが完璧な生命だ。
Ulti อีกรอบหนึ่ง อันนี้คือไม่มีโบนัสสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่มีไม่มีโบนัสสำหรับลงด่านนะครับ ถึงแม้ว่า killer จะตรงก็ถือว่าแรงอยู่นะ ก็ถ้าลงด่านที่มีโบนัสด้วยนี่ก็จะดูแรงไปอีกนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ คลิปรีวิวซาเอลพอลโลก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของสีส้มนะครับที่ มี skill ที่มีแค่ห้าตัวในเกมนั่นก็คือ skill ชุบนะครับ นี่นะครับโอเค อ่ะเป็น skill คืนชีพอัตโนมัตินี่ครับผมมีแค่ห้าตัวในเกมนะตอนนี้ผมก็มีสามตัวแล้วก็ขาดอีกสองตัวที่ว่า จะมี skill ชุบ ผมก็ปั้นไว้แล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจถ้าใครอยากจะเล่นเป็นสาย pure damage ที่มียกเลิกการ์ดก็ ป้าอุโนะฮนะกับ อ่า มันก็มีฮาริเบลอีกนะครับแต่ว่ามันก็คนละ killer นี่ นี่ครับผมถ้าอยากได้ยกเลิกการ์ดก็ป้าอุโนะฮนะนะครับแต่ถ้าอยากได้สายโจมตีปกติก็ คิริโอะนะครับอ่ะนี่เลย อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับแต่ว่าผม เชียร์ที่จะปั้นตัวนี้นะครับเพราะว่ามันใช้ลงหอได้แล้วก็มีตายเกิดอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวซาเอลอพอลโลก็ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ